เอาได้หลาย เอา <laughs> ขึ้นมา สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคนสบายดีทุกคน
เออยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง AKHA ZAMI เนาะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปสายเนาะทุกคนอยู่บ้านอยู่เฮือน <laughs> แล้วก็มื้อนี้คือเป็นหัวเป็นหัวหน้าเด็กน้อยมื้อนึงเนาะทุกคนสิพาเด็กน้อยเก็บหมากอยู่แถว หลังบ้านกันเนาะทุกคนนี่ตอนนี้คือเฮาอยู่หลังบ้าน แล้วก็สิเก็บหมาก หมากลอดกินกันเนาะทุกคนหมากนอดบ่แม่นหมากลอดหมากนอดเนาะ โอเคสิเป็นอะไรคอยติดตามรับชมไปนำกันเลยเนาะทุกคน เอาสิเก็บมารอดแล้วก็พาเด็กหน่อยไปกินกันก่อนโอเคไป งาเด็กค่ะดิน้องมาโอ้เด ตอนนี้คือเฮาซีอันนั้นสิเอาไม้ตัวนี้ จี้ลงแล้วก็ให้เด็กหน่อยเก็บเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาซีซีมาอันนี้ออกเนาะทุกคนนี่ อันนี้คือสุกแล้วให้เด็กหน่อยเก็บ ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหละ ทาบิกาปีเด้ เอา เรียก ดูกันนะนู่นเด้ เอาไป บังไปลุงกัน โอ้ยช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มันจะเปียกๆหน่อยนึง ดูดิตีนู่นเด้ พี่แต่นู่นมา ยุถอยยุถอยเงี้ยอย่ามาใจนะ
อ้าวยูบู
ยบุมึงยบัว ยบุเนี่ย比较比较ยังไงเฮบยามาก็สิจังไง โอ้ฮะอุดูกัน这些这些
还是啊。
哎，这可以。
嗯，也不爱动。
Ada udu kan deh.
哎。
Yo, opang ada. Ada yang tiga. Ini sih ya. Cukup nih. Hola. Uh. Oh. Yo, oh, oh, mana sih nah? Heh, ke khai mẹ. Ke khang nữa là. Cái lấy ra này. Ừ. เอ้า เอาก็ได้ มันสูงโพด ก็เถอะ บ่ได้บ่ยอม ไอ้ แฮกกันเลยแม่โอ้โหไรไอ้แม่สิบยา
เลือกกูไปทำ
อ๋อ หมดแล้ว
하나씩
คือสิอ้อยเนาะ
하나씩
คือเราสังเกตมันว่าแบบเวลาสุกหรือบ่สุกนะมันจะมีดอกอยู่นี่ได้ทุกคนอยู่นี่นะมันจะมีดอกอยู่นี่แต่ว่าถ้ามันล้นหมดแล้วก็อยู่นี่ก็ล้นมันสุกแล้วนี่คือสุกแล้วได้ถ้าเป็นแนวนี้สุกแล้วเนาะอันนี้ยังบ่สุกดีเถอะนี่สุกแล้วนี่มักนอดเด้อไปโอ้ไอเมียเมียอ้า กะกะ สู้ๆๆได้นะ
ไงอ่ะ
พาเด็กหน่อยไปเฮ็ดกินก่อนเนาะทุกคนนี่เอาได้หลายโอ้สู้ๆได้นะเอาที่ทิ้งเด็ก
아 좋아 좋아
โอเคทุกคนตอนนี้คือเขามาหอดเพื่อนแล้วก็เขาสิหาตัวนี้แล้วก็สิเฮ็ดเมนูกินเนาะทุกคน ปัดก่อน
<coughs>
เอา ไปกินไกลๆเว้ยเอ๊สุกหมดได้นี่ไม่ใส่
เมนูหยัง
เมนูมักหนอดเขาสิพามันออกหมดแล้วก็นั่นกินเนาะทุกคนเอาเกลือเป็นนัวใส่แล้วก็กินโอ้คนไอ้หน่อยก็สุกแล้วนี่ไป
하지마, 야, 하지마, 다.
อยู่จะมาเด็กหน่อยกลืนน้ำลายทา
Nu nu nya la la tu dong ya mi jama ji. Eh suro kemu eh. <laughs> Eh
Meu
ใครเมื่อเราเสมอ
Su, su.
เนี่ยลูกซอสวะ
<laughs> ลูกสอดสองคนนี้
อันไหนอันนี้นะ
นี่นี่กับนี่
อ๋ออาคากับลูกเทิงเนาะ
อาคากับกมุ
อาคากับกระมุเฮ้โอ้เจ้าแค่นี้เดี๋ยวเอากินมันคนละคำพอเล็กหน่อยเยอะ
แนะนำลูกสาวไอ้ของไอ้หลายคนหลายคนรู้ว่าลูกสาวลูกสาวอาคาหน่อยเด้อนั่นเด้อ
<laughs> อันนี้เป็นลูกของเอ้ยอาคาน้อยเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นฮอกคือตัวเป็นลูกฉัน
<laughs> แต่ว่าข่อยเอาไปเอามาตลอดเพราะว่าให้เราไปเรียนหนังสือน้ำข่อยนะ
<laughs> มีศักดิ์เป็นล้านใน
อืม อืม โอเคทุกคนตอนนี้คือเขาปอกเรียบร้อยแล้วนี่กระแส แต่ว่าเขายังบ่ใส่เกลือแป้งนัวเถื่อตอนนี้คือเขาใส่ แป้งนัวลงไปเพื่อให้มันหวาน <laughs> แล้วก็เอาเกลือ ลงไปหน่อยนึง เฮ้ย สิไหล เขาสิบ่ใส่เผ็ดเนาะเพราะว่าเด็กน้อย บ่กล้ากิน บ่แม่นใส่เผ็ดแซ่บ เขาเอิ้นเมนูหยังวะอันนี้ <laughs> เมนูหมักนอดทุกคน บ้านเฮาเอิ้นหมักนอดเด้อ น่าจะพอดี อืม สมดีสมดัก ใส่อีกก่อน ใส่อีกนิดนึงมันสมเกิน อืม โอเคได้แล้วไปเอาบวงก่อนไปเอาบวงให้เด็กหน่อย อุ้ยสิเด้มาจะได้คนตอนนี้คือเฮาสิพาเด็กน้อยกินกันเนาะให้แต่ละคนซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ อ่ะเจ้าสิ อืม คือหยัง ฮะ <laughs> อาจีอยู่กูเลยก็ค่ะค่ะ มันจะแล้วอยู่จะแล้ว จะในไม่มันจะแล้ว แซ่บเด้อทุกคนนี่ว่างๆก็เฮ็ดเมนูแบบนี้กินเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือร้อนอีหลีคนก็เลยต้องการอยากกินส้มเนาะ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
Come here.
แซ่บหลายสิเนาะ <laughs> อายคืน ขึ้นมา อืม
Aduh, aduh.
โอเคทุกคนมื้อนี้ก็เนาะเฮาพาเด็กน้อยมากิน ส้มร่วมกันเนาะทุกคนเพราะว่าโดนๆมากินแบบนี้นะเด็กน้อยเขามาเรียนหาอยู่แต่ว่าบ่มีแนวกินให้เขาเนาะก็เลยว่าเก็บมักนอดให้ เด็กน้อยกินกันเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้ซ้ำนี้เนาะทุกคนถ้าใครมักคลิปแบบมันๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เลยทุกคนบ๊ายบาย